นี่เข้ามาสาระเข้ามา
เดินเดินกันแบบว่า
บอลแคน
นี่เลย
ไอ้เวอร์ซิส สวย
พูดได้นะ ไม่ได้หนังใบ้
ไม่กำลังตั้งอกตั้งใจเดิน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ตรงนี้ก็สวย
สวย
ให้เราไปตรงไหนคะ
ให้เราไปตรงไหนคะ
คาเฟ่ตรงนู้นใช่ไหม
ไปคาเฟ่ใช่ไหม
ลองดูตรงนี้ดิว่าสวยไหม
สวย
อ่ะสวยก็ข้ามไปไปนั่นน่ะ
ถ้าตรงนี้สวยก็จัดเลย
ได้
นี่ก็พอแล้ว
นี่ไงมีที่นั่งให้นี่ไงเนี่ยทะเลหมอก
ไม่ตอนนี้สวยกว่าปะ
นะ
ระวังหล่นลงไปนะ
อ๋อเหมือนที่ให้ยืดออกไปนั่ง เดี๋ยวก่อนเนี่ยให้เขาถ่ายเป็นคิวๆกันเราดูเขา เดี๋ยวมันลื่นนะค่อยๆ
ถ่ายหน่อยนึง
กำลังกระเยอะก็ยังไปหาที่ถ่ายนั่น
เดินเข้ามาเรื่อยๆ
เรากำลังไปสู่
อ๋ออะ Magic
Magic Mountain
Mountain
แลดแลด
มีคนรีวิวนะ
เออ นะ
Welcome สู่ Magic Mountain นะคะ
แล ดแลด
ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ภูลังกาค่ะ
นี่หันหน้าสิคะไม่หันปูนดิ
อากาศดีมากนะคะเพื่อนๆ
อืม แลดแต่แลดแต่แต่
อ๋อก็เป็นนี่ไงจริงถือว่าคนไปเยอะเพราะว่าเขาเป็นทำทางลงไป
ตรงนี้ที่พักแพงนะ 3,000 กว่าบาท
มีแคมป์
ที่เราบอกเดินก็สวยนะ จุดละ3,000 กว่า
อ๋อเรานอน300แหละดีแล้ว หัวละ300พอแล้ว แต่เต็นท์ตอนนั้นพวกฉันก็นอนกันมาแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะเอา 3 โอเค ปูเย็นค่ะ แก้วอะไรค่ะ ไม่เท่าไหร่ 85ค่ะ ฮันนี่เลมอนเย็น อ๋อร้อน
ต้องออกมาเช้ามืดอยู่แหละ อย่างเมื่อเช้าเราออกกันสาย ก็ตีแบบเอาตีแค่คิวละ100พอไม่ต้องเอาคิวละ300ดิ ใช่ไหม
ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางไปสู่ที่พักนะคะ แม่กลอยโฮมสเตย์ค่ะ
อืมนะคะ
เราจะไปทาน
อบตมาด้วยไหมคะ
<laughs> เราจะไปทานอาหารเช้ากันที่แม่กลอยโฮมสเตย์นะคะ
อืม พอฟังก็คิดถึงอามี่เลย
มันพูดเลียนเสียงออกมาเลยอะ
กาแฟเปรี้ยวไหมวะของตาล่า
โกโก้ก็เปรี้ยว
เดี๋ยว
ของเราก็นมอร่อย ไม่หวานเกิน
เปรี้ยวใช่ไหม
เก่งกว่าเยอะอยู่แล้ว ที่ถ่ายที่
เนี่ย ไม่ระวังมันไม่แข็ง แค่เหยียบไป
ไปเถอะเดี๋ยวเราไปเช็ดเอาข้างหน้า
สวยนะ ขับบนทั้งคันเลยนะพวกนี้
ใช่
กันไม่ถูกเลย แพงกว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้
นี่ไงเขาก็มีของขาย ถ้าทางนู้นยังไม่เสร็จเราก็จัดอย่างอื่นไปก่อน
อืม
ลองท้องไปเดี๋ยวก็ไปหากินเอาข้างหน้า
อืม อืม
ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเปิดยังอ่ะ
เขาเดี๋ยวเขาให้คนมาส่งให้เราแล้ว
อ๋อ
เรากิน
กินกันหน้าบ้านเลย
เปรี้ยวอ่ะ กาแฟไม่อร่อย
สู้ผาฮีไม่ได้
มาอย่างนี้อร่อยกว่าอันนี้มันเปรี้ยว
เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไงเปิดแล้วด้วย
โอ้เยอะเหมือนกันนะคนอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดเลยอะ
อืม
เขาบอกให้กินตรงนี้ได้เลยเหรอ